คำถามประกันสังคม rewrite ผมส่งม สามสิบสามนะครับครบ สองร้อยสี่สิบ เดือนนะครับยอดในกองทุนประกันสังคมคือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบหกบาทห้าสิบแปด สตางค์ทำบริษัทใหม่ครบ หกสิบ เดือนนะครับได้เงิน สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท บำนาญจะได้เท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบกันครับนี่นะครับอ่าส่งสองร้อยสี่สิบ เดือนแปลงเป็นปีก็ประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ยี่สิบ ปีเป๊ะเลยนะครับ ยี่สิบ ปีได้รับบำนาญชราภาพอย่างแน่นอน เพราะนั้นเมื่อได้รับบำนาญเราจะไม่สนตัวยอดตัวนี้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เนี่ยนะครับเราไม่สน คราวนี้ หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ หกสิบ เดือนเนี่ยเขาเอาตัวเงินเดือนนะครับมา แต่จริงๆแล้วตัวประกันสังคมเนี่ยนะครับกำหนดฐานเงินเดือนสูงสุดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับคิดจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยซึ่งปี หกเจ็ด จะมีการปรับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ฐานสูงสุดหมายความว่ายังไง หมายความว่าต่อให้คุณเงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็จะยึดฐานสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง จะลองสังเกตดูนะครับว่าคุณจะถูกหักประกันสังคมเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ต่อให้คุณเงินเดือนเกิน สองหมื่นเจ็ดพัน ก็ตาม เงินเดือนเป็นแสนก็ถูกหักแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นคือฐานสูงสุดนะครับของประกันสังคมแล้วนะครับ เพราะนั้นเราต้องยึดฐานตัวนี้นะ ไม่ใช่ยึดเงินเดือนของเรานะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเงินเดือนเราเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ให้ยึดเงินเดือนเรานะ แต่สูงกว่าเนี่ยให้ยึดฐานสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ มาคำนวณกัน เงินบำนาญชราภาพจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วิธีการคิดนะจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน ส่วนที่เกินมาทุกๆ สิบสอง เดือนเพิ่ม หนึ่งจุดห้า นะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า ปี เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะครับนี่คือเงินบำนาญที่คุณจะได้รับไปนะทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย เพราะฉะนั้นไม่งงนะครับ ใครงงลองทวนนะครับ ย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะรู้ทันทีนะครับว่า ประกันสังคมนะครับบำนาญได้เท่าไหร่และวิธีการคำนวณหาอย่างไร แต่ถ้าใครนะครับส่งประกันสังคมมากกว่านี้นะครับ แต่ใช้ฐานเงินเดือนเดิมนะครับ เราก็สามารถดูตารางนี้ได้นะนะครับ อย่างเช่นส่งมาสิบ ส่งมา ยี่สิบสาม ปีได้ สี่พันแปดร้อย ส่งมา ยี่สิบสอง ปีได้ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่งมา ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนี้ก็สามารถดูได้ เดี๋ยวเราไปดูฐานเงินสมทบใหม่ที่จะปรับขึ้นในปีหน้ากัน ก่อนจากกันนะครับ เรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จีโอ ดอท ที เอช นะครับ ใส่ username password ของคุณนะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะดูนะครับ เงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ บำเหน็จบำนาญนะครับ แจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ ได้ผ่านหน้านี้ หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการของคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกองทุนประกันสังคม เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะเข้ามาดูในนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทน มีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตรทุพพลภาพ ก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะ ฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับ ทันตกรรม เงินทดแทนการขาดรายได้ ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับ ค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับ ก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับ สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ แนบไฟล์นะครับ เพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับ ส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทน สามารถดูประวัติได้นะครับ ในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี หกห้า นะครับ มันก็จะมีประวัติอยู่ หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ เก้าร้อย บาทก็มีประวัติอยู่ เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะ ว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา สามสามสามเก้า ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่ รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ ซึ่งคำนวณยังไงนั้น ผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ และ ที่ขาดไม่ได้นะครับ เตือนภัยหน่อยสำหรับทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะคนวัยเกษียณคนที่ได้รับบำนาญนะครับ ชราภาพต่างๆ ซึ่งแน่นอนล่ะคนเหล่านี้มีเงินเก็บนะครับ มี มีเงินเก็บรองรังนะครับ อยู่แล้ว ก็ต้องฝากเตือนกันหน่อยว่าเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเรานะครับ ในวัยชราของเรา คิดให้ดีนะครับก่อนไปเชื่อใคร มันจะมีพวกมิจฉาชีพพยายามโทรหาคุณนะครับซึ่งอยู่ในวัยเกษียณวัยที่มีเงินเก็บมากมายนะครับแล้วก็ วัยที่ไม่ทันโลกนะโทรมาบอกว่าคุณมี ความเกี่ยวข้องพัวพันกับบัญชีม้าพัวพันกับยาเสพติดมีบัญชีต้องสงสัยนะครับทางเราขอตรวจสอบบัญชีคุณโดยโอนเงินนะครับทั้งหมดมาตรวจสอบถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ ไอ้พวกนี้มันจะเป็นมุกคลาสสิกในลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อฟังดังนั้นแล้วให้คุณรีบวางสายทันทีอย่าเชื่อนะครับมันส่งอะไรมาส่งเป็นลิงก์ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับให้ ปิดทันทีอย่าคลิกนะครับไม่เชื่อไม่คลิกแล้วถ้ามันให้โอนนะครับไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code ต่างๆให้คุณสแกนนะครับห้ามสแกนห้ามโอนให้กับมันนะครับ คุณเงินของคุณก็จะปลอดภัยจากเหล่ามิจฉาชีพเหล่านั้นที่จ้องจะเล่นงานผู้สูงอายุอย่างพวกคุณนะครับก็ฝากเตือนภัยกันหน่อยว่าตอนนี้คนสูงอายุนะครับโดนกันเยอะแล้วก็ระบาดเสียเงินเสียทองไปมากมายแล้วเงินเหล่านั้นไม่สามารถที่จะหากลับมาทดแทนได้อีกแล้วเพราะเราเกษียณแล้วนั่นเองนะครับฝากกันเอาไว้หน่อยนะครับ